พรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร ก็พร้อมจะรักต่อไป ที่รู้คือยังไม่สาย ฉันก็พร้อมเริ่มใหม่ จะขอ
นะครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมนะครับ WeTao GameCaster นะครับ แล้ววันนี้นะครับเราอยู่กับเกม Homesick นะ ซึ่งเกมนี้เนี่ย อย่างสโลแกนผมเลยครับ คือเล่นเกมผีนี้ไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนนะ อยู่กับพี่แพมครับ พี่แพมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะแพม
สวัสดี
UNER KILL ค่ะ
นะครับ
เอ๊
นะครับผมติดตามมาเยอะแล้วมา เรามาดูกัน ดูที่ how to play ก่อนครับในเกมนี้นะฮะก็เดินตามปกติหรือเปล่า ไปแค่ซ้ายกับขวานะครับ แล้วก็มี Change weapon mouse wheel น่าจะเป็นตัว looking นะครับ flashlight F โอเค วิ่ง มันทำไมมีวิ่งวะไอ้เหี้ยทำไมมีวิ่งวะ
ก็ต้องได้วิ่งไง
มีซ่อนด้วยกูเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ยมา เมนูนะครับ อันนี้ Escape Full Screen กับ Windows ผมเล่น Full Screen เลยแล้วกัน อันนี้เราจะ
นะ พี่ย่อหน้าจอดีกว่า
<laughs> อันนี้ผมจะไม่อ่านนะครับ เราจะซุยกันดีกว่านะครับ เล่นเกมนี้มาครับ เอ้าแม่งกดไม่ได้ เฮ้ย อ้าว อ๋อเข้า
ผีหลอกแล้ว
อ๋อเข้าแล้วเข้าแล้ว มาครับ โอ้โห
พี่แล้วอยากดูสิ่งที่พี่อัดเห็นเราไปดูที่ไหน
มันจะอยู่ในไดดีนะครับ มา
ไม่
หึ
ที่อัดลง
อ๋อ อยู่ในอันนี้channel แม่งพูดสดเลยเหรออ่านอยู่นะ <laughs> มาโห เสียงมาแล้ว 10 ปีก่อนหน้านี้นะ อะไรเนี่ย
พี่ชาย
นี่นะครับ พี่ชาย แล้วก็เมียของเขา
เมียของเขา
<laughs> แล้วก็เพื่อนสนิทของเขานะ อยู่อะไรเนี่ย along with his friends wife and son โอ้ brutally murder โอ้ อยู่ในบ้านแถวอันนี้นะ นอกชานเมืองโอ้เสียงมันก็ทำให้ขนตูดลุกได้เยอะเลยเนี่ย โอ้โห นะครับ มีใครอยู่ในบ้านเปล่าใครวะ Hello โอ้ยเสียว The light switch doesn't seem to be working. เฮ้ย ไอสวิตช์ไฟเปิดไม่ได้นะฉันคิดว่าไอมันคงเสียไปแล้วแหละ ชีสนี่ข้างในนี่มันมืดจริงๆเลยเนี่ย โอ้โห อย่าพูด อุ้ย
อือหือ
เย้ย เดี๋ยว โอ้โห ภาพแม่งอย่างนี้ด้วย
ไม่กลัวเนี่ยภาพกองแก๊งเลยสบาย
นะครับ สบาย เฮ้ย อะไรวะ เออแบบไม่ใช่นะครับ โอ้โหขาอยู่ไม่นิ่งแล้วตอนนี้นะ
ทีวี
This TV is kind of nice โอ้ทีวีใช้ได้อยู่อ่ะ โอเค ข้าม มึงเดินเร็วๆดีนี่ครับเดินเร็วสุดโอ้โห มึงเร็วเหรอครับ
นี่วิ่ง
นี่มึงเร็วเหรอครับ โอ้โห แบบดิจิตอล อันนี้
พาวิ่งเลย
นี่มันใหญ่จังเบยนะโอเควิ่งต่อ จะมีอะไรวะ โอ้โห นะพี่แพมบอกว่าเกมนี้สบายสบายอยู่แล้วอันไหนดีพี่ ตรงนี้กับตรงนี้
ฮะ เดี๋ยว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อัน ข้างหน้าที่ไม่ใช่อยู่ตรงนั้น
เฮ้ย
เออ
โอ้ย
อุ้ย
เหยียดแค่ไอ้ใหญ่เนี่ยโอ้ย พี่มึงไอ้เหี้ยดีนี่ไปไหนแล้วไปแล้วโอ้ยเหี้ย พี่มึงเถอะมาแล้วโอ้ย
วิ่งได้เร็วมากจริง
เฮ้ยเร็วๆดิ ช้าหาพี่เหรอเร็วๆโอ้คนเล่นแล้วก็ เอาประตูไม่เปิด พี่มึงเถอะครับแล้วผมจะทำไงเนี่ย ต่อยแม่งเลยไหมเนี่ยไอ้เชี่ยเฮ้ย
มันมีให้กดซ่อนอยู่ไม่ใช่เหรอ
กดซ่อนกดไหลคนลืม
ซ่อนดิ ไม่รู้
พี่ไอ้เหี้ย
เสียงกรี๊ด
โอ้โห
แน่จัง
เป็นเกมที่
ตายซะละ
ถ้าเกิดป้าอยู่ที่ไหนโดน ไม่
ซ่อนอยู่หรือเปล่าล่ะ
กูเครียดเลยเอ้านะครับ เนี่ยด้วยความซุยในเกมนี้นะครับผลลัพธ์คือตาย
แล้วเมื่อไหร่จะไปเล่นปิงปอง
เฮ้ยอะไรอะเยิบศพต่อ โอ้โหยังมี
อะไรอ่ะ
อะไรอะ เนี่ยครับโอ้โหนะครับไม่น่ารีบเล่นเลยครับ
บอกแล้วอันข้างหน้า
ตายโหงแต่เริ่มนะเอาแม่งไม่จบบางทีวะ
มันไม่ใช่มันจะพุ่งเหลาออกมานะ
บอกแล้วให้เอาประตูข้างหน้า
แน่
เชื่อหรือยัง
พาร์ทอย่ามือปิดหน้าดิวะ
มันกลัว
นะครับโอ้โหเกมนี้ เฮ้ย แม่งเอ้ย
ที่บอกให้เปิดประตูอีกประตูหนึ่ง
ผมยังไม่ทันจะกดเลยแม่งไปกดผิด
อะไรของน้องเนี่ยตายเลยเห็นไหม
นะครับเอาไมค์โอเคมาโอ้โหไหนผมลืมกลุ่มแล้วนะ โอ้ ขนลุกนะฮะ อะไรเปิดวะหาอะไรมาจดแป๊บ จะเรียวทาไปไหนเนี่ย action อันนี้ flashlight F ซ่อน อันนี้วิ่ง ซ่อน Q โอเค นี่
มันเดินมาเราก็ซ่อน
ประมาณนี้นะครับ To open an object scroll the mouse wheel to open then click นะ โอ้โหสุดยอด คือเราต้องหาทางออกจากบ้านนั่นเอง Your flashlight is bright enough if would be to and not wave แม่งเพลงก็บิ้วดีจังโอ้ย
เกลียดเสียงเปียโนนี้มากเลย ตึงนะ
มาเอาใหม่โอ้โหอะไรครับ ยอมไม่ได้เกมนี้
ซิ
ซีดเลย โอ้โห นะโอ้โหแบบขนลุกเลย มาเงยมาอย่างนี้เลยเหรอ มา คราวนี้ ซ่อนคิวใช่ไหมข้ามเลย ข้ามเลยครับเราไม่สนนะข้ามอย่างเดียวโอเคมา โอ้ พี่มือครับเกมนี้โอ้โหแบบ มาเฮ้ยกดผิดตัวครับล็อกมา โอ้อะไรมาก็ไม่กลัวแล้วไปเพื่อนนั่งดู
งั้นหนูไปเลย
<laughs> อุ้ยมึงอย่ามือสั่นดิอย่ามือสั่นเอออย่างงี้ลูกพ่อเยี่ยม
ไม่ต้องย้ำ
มันกำลังเข้าอยู่มันกำลังเข้าอยู่ครับ ไม่ใช่โผล่มาหลอยตูดเราเหมือนเมื่อกี้ นะโอ้โหมันเกมนี้แรกดูว่าเครื่องผมกากวะเนี่ย
เจอคุณกะมากกว่า
อุ้ย
เออ
คือเขาอะไร
ห้องน้ำซะด้วยเชี่ยเอ้ย
บนหัวมันอะไร
เฮ้ยหูส้วมขี้แป๊บครับเนี่ย โอ้โหมีอ่างด้วยแม่งไม่ใช่โผล่มาหลอยตูดนะ ไม่เอานะตัวเธอ เฮ้ยมีกระจก The medicine cabinet in the bathroom interesting why is that interesting เอ้าทำไมมันน่าสนใจวะ ฉันกำลังพูดถึงตัวเองเหรอเนี่ย พูดแมวอะไรครับ
อะไร
เออคือไหนขออีกรอบ เออช่างมาเถอะไปดีกว่า เออ อย่ามาลอยตูดกันเลย
เกมนี้มันแคบแบบต้องเอาที่โล่งๆ
คือจุดประสงค์ของเกมมันคือยังไงนะ
ให้เราหนีออกจากบ้านให้ได้นะเกมนี้
อ๋อ
นะครับ ยังไม่ได้ดูเนื้อคู่ The Final Answer เลยมึงตาย
พี่ดูแล้ว ถูกมากเลยจริง
เนี่ยโอ้โห นะครับ ตายตามไม่หลับถ้าเกิดตายไปเนี่ย โอ้โหยังไม่รู้ว่าโจกับวิทยานี่ใครจะได้เป็นแฟนขวัญใจนะฮะ
ๆคุณรุตคุณรุต แล้วโจก็คู่กับป้ารุต
จริงอะเฮ็ดเค โอ้โห
แล้วคุณวีก็ได้กับคุณโฉมจบ
อย่าเลย อย่าเลย อย่าเลยเว้ยผมเอ้ยโอ้ย พี่มึง ไอ้เชี่ย โอ้โห
อืม
กำลังคุยเรื่องคุยโฉมคุณรุ้นอยู่เลย กำลังวิ่งขึ้นบันไดครับโอ้โหตอนนี้ครับโอ้โหครับโอ้โหกูไคเปอร์ โอ้โห แล้วใส่หูฟังแม่งฟังเต็ม stream เลยฟังอะไรดีวะ อย่าขึ้นมามึงไม่ต้องขึ้นมึงอย่าไม่ต้องขึ้นนะครับเชื่อผม เชื่อปอนเถอะอย่าขึ้นเลยคุณกลัวแล้วโอ้ยอย่าขึ้นเลย โอ้ยอยู่ไหนแล้ววะ เสียงแม่งอย่างนี้ยังอยู่แน่นอน กูไปซ่อนตรงไหนได้มั่ง อย่านะ อย่านะซาร่า ซาร่าซาร่าอย่า ซาร่า หลบรีบ
พี่เกลียดท่าวิ่งมันมากเลยเนี่ย
เอ้ยพ่อมึงโอ้โหแล้วแม่งตัน
ซ่อนซ่อนซ่อน
ไอ้เชี่ย ไอ้
กดทีเดียวกดทีเดียวกดให้มันดับพึบอะ
ฟึบ เฮ้ย ไอ้เหี้ย
ซ่อนคิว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 
กดคิวไม่ติด
คิว
พี่มึงเหอะไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ
เอาบ้าง นั่นไงครับ เรื่องสำคัญคือเกมแหลกเอาเย็ดเข้
เกิดอะไรขึ้น
โอ้โห โอ้
อุ้ย
มีเสียงคนค้าง โอ้โหเกมนี้
เกมที่โหดมาก
กูฝากไว้เลย เอาแล้วเกมเป็นแมวอะไรเนี่ย ไหนโอ้โห ถ้าอย่างงี้ เดี๋ยวจะไปฟ้องสุเทพ มาครับท่านผู้ชมโอ้โห เมื่อกี้เราโดนหลอยดากไปแล้วอีกหนึ่งทีนะ
พูดถึงร้อยดาบพี่
ครับ <laughs> อะไร
พูดถึงร้อยดาบเกิดมาเจอ
มันกดซ่อนยังไงวะ แม่งเอ้ยจะมา
มันเปิด save ได้นี่
นะครับเรามา
อะ
ไหนดู
เปิด
เอ้า
เอากลับ
กดไงวะ โฮ เหมือนเปิดไม่ได้นะผมกดแล้วมันไม่มีอะไรเกิดขึ้น ฆาตกรมึงอย่ามา อย่ามาเลย
เหมือนเป็นฆาตกรอะ
ไม่เหมือนนะพี่ว่าใช่เลยแหละฆาตกรแน่นอนนะ โอ้ย
ที่ว่าไอ้นั้นมากว่าไอ้นั้นมากกว่าที่มันใส่หน้ากาก
เหรอ
อะไรวะ มันสู้ไอ้ ดู
โอ้ยทำไมคราวนี้ไม่มีเสียงดนตรีแล้ววะ นะครับ โอ้เงียบสงัดนะ โอ้โห นะครับ ถ้าดูแล้วอย่าเอาผมเป็นวอล์กทอสละกันผมคิดว่า <laughs> นะ ให้กูซ่อนยังไงไอ้เหี้ย กดซ่อนไงวะ อย่ามานะอย่ามานะ อย่ามาเลยครับจะได้ไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลานนะครับ ไอคนนี้มันมาตามหาญาติเฮ้ยอะไรวะโอ้โหกูเสียวโอ้โหแม่งเอ้ยบันไดนะครับ ถ้าคุณมาเนี่ยผมต้องเรียกประกันน่ะมันไม่ดีโอ้โหรู้เปล่านะครับ โอ้โหแล้วเกิดมาเนี่ยอย่าเลยไม่ต้องมาหรอก นะครับโอ้ย โอ้โหแม่งนี่ขนาดตอนกลางวันนะเนี่ย
อันนี้ตอนกลางวันเหรอเนี่ย
หมายถึงเราเลยตอนกลางวันนะพี่
อ๋อนึกว่าในเกมเนี่ย
เฮ้ยโอ้โห
คิว
ไอ้เชี่ย
คิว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 
คิวแมวอะไรล่ะไม่มีอะไรหรอก
เกลียดท่าวิ่งมาก
พี่มึงเถอะ
มันช่วยหนูเปิดเข้า
บ้ามันก็ฆ่าเราอยู่ดีถ้าเกิดซ่อนไปอ่ะมันเห็นแล้วไง พี่มึงเถอะโอ้
ต่อย
ต่อยอะไรเรามันมีแต่โอเพนโอ้ยไอ้
เปิด
แม่งเอ้ยตีนอ่ะ ไอ้ยะ นี่ครับเคยได้ยินคำว่าใจดีสู้เสือป่ะผมจะพุ่งพุ่งพุ่งมากเลย
เออเออ
ซัดซัดอ่ะ นั่นไงครับโดนเยิบแล้ว โอ้ยเหี้ยโอ้โห โอ้โห
แล้วนี้เราจะเล่นจบไหม
มีเสียงตับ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 ด้วย
คือต้องรอต้องรอดูมันตายอย่างช้า
เออ นะโอ้โหได้อารมณ์เลยอย่าทำฉันเลยโอ้ไม่ทันแล้ว โอ้กูต้องเล่นกี่วันวะเกมเนี่ย โอ้โห ฝากไว้ก่อน ฆาตกรหน้าอะไรวะหน้าน้ำเงิน โอ้ยตอนแรกนึกว่าจะได้ทำ part เดียววะเนี่ยไอ้เหี้ยเฮ้ย
ๆไม่จบหรอก
ไม่น่าจะจบ แล้วเจ๊ผมหลบยังไงแบบมันมาหน้าประตูอ่ะอู้เห็นผมเป็นเมสซี่เหรอสับขาหลอกแล้วหลบไปใช่ไหมเนี่ยแหม ใครไอ้คนคิดเกมมันจะสื่อถึงอะไรเฮ้ย โอเคครับกันเราเจอกัน part หน้าครับสวัสดีครับ
ใจอีกครั้ง เปิดหัวใจอีกครั้ง วิ่งขึ้นไปบนนั้นแม้มันอาจดูไกลแต่ต้องมีสักวันที่หัวใจเธอนั้นพบคนที่ถูกใจ อ๋อ